สวัสดีครับ TeeHuay Channel อาร์เซนอลแฟนคลับครับผม หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ผลการแข่งขันอาร์เซนอลเราแพ้แอสตันวิลล่าไป ศูนย์ประตูต่อสองครับ ก็เกิดความถามมากมาย แต่สิ่งที่ผมอยากจะถามพี่น้องนะครับ เฮ้ยเมื่อวานเราเตะครบนัดที่สามสิบแปดแล้วเหรอ เมื่อวานเราเตะครบนัดที่สามสิบแปดแล้วใช่ไหมครับ ถึงมีบรรดาพวกคางเปราะใช้คำว่าคางเปราะ ยกแชมป์ให้ซิตี้ไปเรียบร้อยแล้ว ผมว่าเราเตะเพิ่งสามสิบสองแมตช์หรือเปล่า หรือผมเข้าใจอะไรผิด ผมดูตารางผิดไหมหรือผมดูโปรแกรมอะไรผิดไหม หรือว่าเราเตะครบสามสิบแปดไปแล้ว และเราได้รองแชมป์หรือเปล่า เออ ผู้คางเปราะเยอะเมื่อวาน ขอเรียนตรงๆ ขอพูดแบบตรงๆ นะครับ เขาจะว่าคางเปราะไหม โดนนิดโดนหน่อยเซเลย ไม่ทันได้อะไรเซแล้ว ยอมยกแชมป์เล่นอย่างนี้ให้ซิตี้ไปเลย โอ้ยหมดแล้วครับนาย ลามเข้ามาถึงในห้องTeeHuayด้วย มันจบแล้วครับนาย ซิตี้ได้แชมป์แน่นอน ไอ้พวกบางตัว บางตัวนะ ช่วงอาร์เซนอลชนะเป็นซีรีส์ซีรีส์เลยเงียบ อย่างนี้ก็ผมไม่รู้นะครับ ผมดูทุกคนนะครับ ใครเข้ามาเนี่ย ผมมีประวัติมี record หมด คุณเข้ามาเม้นอะไรบ้าง เข้ามาเม้นอะไรบ้าง มันมี record ครับ ช่วงอาร์เซนอลชนะเป็นซีรีส์ในมึงหายไปเลยอะ <laughs> ไม่รู้ไปมุดอยู่รูไหน <laughs> ไปอยู่รูไหน แต่พอเมื่อวานอาร์เซนอลเสียหลักพลาดท่าปั้งมาเลย โผล่มาจากแหวกรูออกมาเลย รู้แล้วใช่ไหมว่าใครจะเป็นแชมป์ <laughs> ขออนุญาต <laughs> ช่องอื่นแต่กับผมอย่ามาหาผมหยาบคาย ขออนุญาตนะ <laughs> รู้แล้วใช่ไหมใครเป็นแชมป์ มาเลยฮะ แหวกรูออกมาเลยฮะ <laughs> แล้วตกลงแม่งแข่งครบสามสิบแปดนัดแล้วหรือปิดฤดูกาลแล้วใช่ไหมเนี่ย ปิดฤดูกาลไปแล้วเหรอ มันจบแล้วนาย สิ้นหวังแล้ว <laughs> ความแตกต่างระหว่างผู้รักษาประตูคนละคลาส นี่มาแบบภาพภาพรู้เลย ภาพแบบกูรูมารู้เลย เออนะ เมื่อวานนักเตะเราหมดนะฮะ หมดครับ เราใช้พลังงานกับการที่เราบดสู้กับบาเยิร์นมิวนิกจนหมด โอเค อาจจะมีเรื่องการ จัดตัวผู้เล่นที่อาจจะขัดตาบ้างเช่นเอาคายฮาแวร์ตซึ่งเล่นดีอยู่หน้าเป้าอยู่แล้วเอาลงมาทำไม นะไปให้เจซุสเล่นทางนู้นทำไมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีส่วน แต่มันถึงกับทำให้เราอย่างนั้นเลยเหรอ ถึงขนาดกันต้องดัด กัดฟันด่าทอกันด้วยค่อยทำอย่างนั้นเลยเหรอ มีหลายคนก็เข้ามาก็บอกว่า เพราะไอ้นู่นเพราะไอ้นี่เอออ่านแล้วเข้าใจได้ อ่านแล้วเข้าใจได้มีเหตุมีผล ซึ่งก็ตรงกับที่คิด นะครับเช่นนักเตะลาบ้างนักเตะไม่ถูกตำแหน่งบ้างโอเล็กซานเดร์เชนโกมีนู่นนี่มั่ง ก็เห็นเห็นกัน นะครับ พี่ต้ารู้ฮะ ต้องบอกก่อนนะ บอล มันแข่งมาสามสิบสองนัด ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สอง มีแต้มตามหลังที่หนึ่งอยู่สองแต้ม นะครับมีแต้มตามหลังอยู่ที่หนึ่ง สองแต้ม เหลืออีกหกนัด หก สาม สิบแปดมีอีกสิบแปดคะแนน ให้ช่วงชิง ไอ้คนไหนที่มาบอกว่ายกแชมป์ไปแล้วมึงเลิกดูนะ จบฤดูกาลแล้วปิดเลยฮะ จากนี้ไป ปิดเลยไม่ต้องดูโปรแกรมไม่ต้องดูผลการแข่งขันไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ไปดูซีรีส์ <laughs> ไปดูซีรีส์ ไปดูอย่างอื่นที่มันรู้สึกว่าดูแล้วสบายใจดูแล้วมีความสุข ไปเลย ไม่ต้องมาแอบมามาแอบมาดูด้วยนะไม่ต้องกันนะ ยกแชมป์ให้ซิตี้หมดติ้งหมดแล้วไอ้พวกเนี้ย ไปเลยนะไม่ต้องดูแล้วนะ ไม่ต้องตามข่าวไม่ต้องมาดูถ่ายทอดสดไม่ต้องแล้วนะ เพราะเดี๋ยวพวกท่านจะเสียสุขภาพจิตไง ผมไม่อยากให้พวกท่านต้องแบบไปพวกแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอะ <laughs> เปราะง่าย คางเปราะใจยังเสาะ สองอย่างผสมกันมันเลยออกมาเป็นแบบนี้ เมื่อวานมีช่องนึง ช่องใหญ่ด้วย โอ้โหถึงขนาดบินไปดูที่นู่นที่นี่นะ แต่เมื่อวานนี้หลุดสติแตกหลุด โอ้เนี่ยว่าจะเก็บเงินไปดู แมตช์ปิดคงจะต้องเอาเงินไปทำอะไรอย่างอื่นดีกว่า เฮ้ย จำไว้ อารมณ์ ที่มันขุ่นมัวอารมณ์ที่มันผิดหวัง อย่าเปิดสวิตช์ออนในการที่จะไบรท์ เพราะคุณจะบ้วนคุณถมถุยสิ่งที่มันเป็นมลพิษออกมา ทั้งนั้นเลย ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรแต่ผมรู้ว่า ผมควรจะปรับสภาพแบบไหน เหมือนอยากจะร้องไห้เลยเมื่อวานนี้เพจใด และไอ้ที่สามสิบกว่านัดที่เราชนะมาทั้งหมดยี่สิบกว่านัดเนี่ย มันไม่ทำให้หัวใจพองฟูมั่งเหรอไก่เคียงแพ้แพ้หนึ่งนัดและยังมีแต้มห่างก็แค่สองแต้ม เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างแม่งพังทลายหมดมาแล้ว โลกทั้งโลกจบแล้ว ก็ถึงงงไง มันแข่งครบสามสิบแปดนัดแล้วหรอวะ วันนี้มีโอกาสได้ไปงานขาวดำได้คุยกับน้องที่เป็นเด็กลิเวอร์พูล ยังขำกิ้งเลย บอกพอกันพี่ไม่ต่างกัน ฟาดงวงฟาดงาฟาดหัวฟาดหาง ไอ้พวกใจเสาะหัวใจเปราะคางเปราะหัวใจเสาะพวกเนี้ยเยอะ เพราะนั้น ไม่ต้องลังเลนะครับสิ่งที่ผมพูดมาถ้าเกิดท่านไม่พอใจก็อัญเชิญนะนิมนต์ นิมนต์ เพราะว่ามันเกิดมลภาวะเป็นพิษไง ผมไม่ได้ต้องการแล้วให้มันด่าแล้วเพื่อไปเอายอดไลค์มาเอายอดเมนต์มันด่ามันด่าเนี่ย ไม่ใช่แนวทางในการทำช่องของผม เรารู้มีที่มาที่ไปเกิดอะไรขึ้นคุยกันอย่างนั้นมากกว่า มีเพื่อนอยู่หลายคนผมเอาออกไปเลยขึ้นเหี้ยขึ้นสัตว์กับนักเตะกับโค้ชมึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่า เขาทำผิดถึงขนาด ทำให้คุณผิดหวังถึงขนาดคุณต้องขึ้นคำหยาบแบบมากมายกับนักเตะกับโค้ชน่ะ อย่างนั้นเลยเหรอ มันแสดงถึงความถ่มถุยความต่ำมากกว่าที่คุณแสดงออกมา ไม่โลกสวยนะ แต่คุยกันแบบตรงๆ หลายคนบอกเลยนี่มีเหตุผลเข้ามา ผมว่าเรายังไม่เก๋าพอครับ ฟังขึ้น ถูกต้องมีส่วนเลยนะ ใช้โอกาสเปลืองมากในครึ่งแรกพอเปลี่ยนสกอร์ไม่ได้ครึ่งหลังหมดเห็นด้วยเลย ครึ่งแรกที่เรามีโอกาสทั้งเชซุสทั้งทอสซาทั้งซาก้าโดยเฉพาะทอสซาที่แปดจังๆเลยอ่ะแต่ติดเอมิลิโอมาร์ติเนสอ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนได้ทั้งหนึ่งถึงสองประตูนะ มันจะไม่เป็นแบบนี้แต่ในเมื่อมันเปลี่ยนไม่ได้ ก็ ฟุตบอลไงมันไม่ต้องการเหตุผลแล้วคุณดูลิเวอร์พูลเมื่อวานมีโอกาสยิงคริสตัลพาเลซ เกือบยี่สิบหน ตูมหงายท้อง นะ มีคนบอกว่า คายฮาแวร์ตซ์เล่นหน้าเป้าดีอยู่แล้วทำไมจับมาเล่นตรงนี้ ก็อันนี้ผมเห็นด้วย แต่พี่ตาเขาก็ต้องมองเห็นอะไรบางอย่างแต่เราก็มีสิ่งที่เห็นด้วย กับไม่เห็นด้วยคือ มาคุยกันแบบมีเหตุมีผล อ่ามาคุยกันแบบมีเหตุมีผล นะ เราเล่นภายใต้แรงกดดันไม่ดีพอครับสู้กันใหม่ เชียร์ต่อไปอ่าเขาบอกกำแพงของซิตี้สูงจริงถ้าเราจะผ่านได้มาเราต้องใช้ อะไรให้มันมากกว่านี้ อ่า โอกาสคว้าแชมป์น้อยลง แต่ทุกอย่าง ยังไม่หมดโอกาสเพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อยู่ในมือของเราแล้ว ถูกต้องไหมถูกต้องเลย เนี่ยถูกต้องเลย นะครับ นักเตะเราเริ่มล้าใช่ เหมือนกับเกมที่เล่นกับเวสต์แฮมเลยก็มีส่วน ใช้โอกาสเปลืองมากใช่ เนี่ย เฮ้ยมาพูดกันอย่างนี้เด้มาเม้นกันอย่างเงี้ยมาพูดคุยกันอย่างนี้ เออ ไม่ต้องเสียดายครับถ้าเราไม่ดีพอเราก็ไม่คู่ควรกับคำว่าเป็นแชมป์ถูกต้อง ถูกต้อง เนี่ย สิ้นหวังแล้ว <laughs> อย่าแอบดูนะอย่ารู้ว่าแอบดูนะสิ้นหวังแล้ว คือเราต้องปรับ mindset ไม่ใช่แค่ดูบอลจบนัดหนึ่งนู่นนี่นั่นเราต้องปรับ mindset เราต้องถามตัวเองว่า เฮ้ย เราอะ มีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลไหม แต่ละนัดแต่ละนัดเนี่ย เออต้องถามตัวเองก่อน ถ้ามันรู้สึกมันเป็นทุกข์มันรู้สึกว่ามันเจ็บปวด ยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้ ผมแนะนำว่าให้คุณไปเล่นเกม Winning หรือเกม พี เอส <laughs> รีเซ็ตใหม่ เพราะอันนี้คือความจริงครับ ที่คุณจะไม่สามารถที่จะประสบชัยชนะได้ตลอดเวลา ไม่มีทาง เพราะนี่คือชีวิตจริง เมื่อวานลิเวอร์พูลแพ้ทีมอันดับที่ต้องหนีการตกชั้นกับคริสตัลพาเลซเมื่อวานเราเจอกับทีมอันดับสี่ เห็นไหม ในโลกฟุตบอลมันมีอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาล่ะครับ พี่เวียต้าบอกเลยว่าถ้าเล่นลีกอื่นนะมีคะแนนนำขนาดนี้โอ้โอกาสเป็นแชมป์เยอะแต่นี่คือพรีเมียร์ลีกลีกที่มีมาตรฐานสูงที่สุด ยอมรับไหมว่าลีกเป็นลีกที่มันมีมาตรฐานสูงที่สุด ทีมนำเจอทีมท้ายตาราง คุณคาดเดาไม่ได้ คุณคาดเดาไม่ได้ เออ อย่างที่บอกไง สามสิบสองนัดที่เราลงเตะ นะครับ สามสิบสองนัดที่เราลงเตะ เมื่อวานนี้เป็นการพ่ายแพ้ อีกนัดหนึ่ง เป็นการพ่ายแพ้อีกนัดหนึ่ง เป็นนัดที่ห้าของฤดูกาล ชนะยี่สิบสองเสมอห้าและแพ้ไปห้า คุณด่าเขาคุณบูลลี่เขาเหมือนกับไอ้ยี่สิบสองนัดที่ประสบชัยชนะ ไม่มีความหมายเลยอ่ะ ไอ้เจ็ดสิบห้าประตูที่ยิงมาตั้งหน้าตั้งตาช่วยกันยิง ผลิตกระสุนออกมา ไม่มีความหมายเลยเหรอ เออ สำหรับตัวผมนะ ผมบอกไปหลายครั้งแล้วไปย้อนกลับไปดู ไม่ได้มาเพิ่งบอกและไม่ได้มาพูดเอาคำพูดหล่อๆฤดูกาลนี้ ได้แค่นี้ถือว่าเอาแล้ว เข้าแชมเปี้ยนลีกในรอบแปดทีมสุดท้ายมาขนาดนี้เอาแล้ว ที่เหลือเป็นโบนัส ที่เหลือเป็นโบนัสได้มากกว่านี้คือโบนัสแต่ถามว่าจุดตรงนี้โคตรพอใจเลย เพราะอะไรปีแล้วเราก็มาถึงเป็นรองแชมป์และหลายคนก็บอกแล้วเราหมดแล้ว เราหมดสภาพแล้วเราใส่สุดแล้วไม่มีทางที่เราจะกลับมาได้อีกแล้ว แม้กระทั่ง จะต้องไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเขายังบอกเลยบอกว่าเราไม่มีทางเลยปีนี้หมดแล้ว แต่ปีนี้เรายังคงได้ลุ้นอยู่เว้ย จบนัดที่สามสองเรายังคงได้ลุ้นอยู่เว้ย มีแต้มตามหลังสองนัดเรายังคงได้ลุ้นอยู่เว้ย เดี๋ยวเราจะเจอกับไบเยิร์นมิวนิก เสมอกันไหมที่บ้านเราสองประตูต่อสองแต่ เราก็ยังได้ลุ้นอยู่นะเว้ย <laughs> มาพูด เพื่อ จะบอกว่าตัวเองคิดแบบนี้ และใครที่คิดต่างและรู้สึกไม่แฮปปี้ เชิญ จริงๆผมจะไม่เอามาให้มันลกช่องหรอกครับใช้คำพูดอย่าดาบคายผมสกิดออกหมด เพราะถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวพี่น้องมาทะเลาะกันในห้อง เยอะด้วย ทั้ง Facebook ทั้ง inbox เข้ามาทั้งในห้องของ YouTube ผมนึงถามไง ไอ้เจ็ดสิบกว่าประตูไอ้สิบสองนัดที่ชนะรวมทั้งที่เราชนะในแชมเปี้ยนลีก บุกฝ่าป่าบุกป่าฝ่าดงเข้ามาถึงรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ย มันไม่มีความหมายเลยเหรอ ที่คุณด่านักเตะทั้งทีมเหมือนหมูเหมือนหมาด่าโค้ชเหมือนกับไม่ใช่คนน่ะ ตลก คางเปราะใจเสาะ โอเคนะ พรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันถึงการที่เราจะต้องบุกไปไบเยิร์นมิวนิก ถามว่าผมยังมีความหวังไหมผมมีความหวัง ผมมีความหวัง เพราะมันเริ่มศูนย์ศูนย์ไงครับมันไม่มี away goal วันนี้คุยกับน้อง ไปเยือนฟิออเรนติน่าอ่าไม่ใช่แอตแลนตาลิเวอร์พูล สามศูนย์ เขาก็ยังหวังปาฏิหาริย์ ถูกป่ะ มันอยู่ที่ mindset อยู่ที่ mindset ในตัวคุณต่างหากที่คุณจะ รับอะไรเข้าไปและคุณจะถมถุยอะไรออกไปมันสะท้อนตัวตนของคุณเองแหละ ไม่โลกสวยแต่ช่องนี้ต้องการอะไรที่มันเคลียร์ และอะไรที่มันแบบค้างๆคาๆไม่ชอบ ไม่ชอบจริงๆ เคลียร์ได้เคลียร์เลยผมผมเป็นคนชัดเจนนะครับ ผมเป็นคนชัดเจน อะไรที่ผมไม่ถูกใจอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ผมจะไม่ทน เพราะมันทำแล้วถ้าเผื่อมันต้องทนมันเกิดความไม่สบายใจ วันนี้จึงต้องขอมาอนุญาต หลายคนก็เข้ามาบอกว่าพี่ขอไปหลบเรียนหายใจมาดูช้าไม่ว่ากันเลยวันนี้ยอดคนดู สองพัน กว่า ซึ่งผมเข้าใจเลยนะ และยอดการดูน้อยมาก ซึ่งผมก็เข้าใจ และผมไม่มีรู้สึกว่ารู้สึกไม่มีความรู้สึกว่าจะโกรธไม่มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจเลย แต่สิ่งที่ผมไม่สบายใจคือเม้น ที่ไร้คุณภาพเม้นพวกใจเสาะพวกคางเปราะที่มาเกลื่อนห้องมากกว่า นะครับ ประมาณนี้ ให้เข้าใจด้วย นะให้เข้าใจด้วย ว่าช่องนี้เป็นแบบนี้ ช่องนี้มีแนวทางอย่างนี้ มาพูดมาคุย สาเหตุเบื้องลึกเบื้องหลัง เฮ้ยมันเป็นยังไงเพราะอะไรอย่างนี้ ดีกว่าไหม <laughs> จะกดไลค์จะกดแชร์ จะเม้นก็แล้วแต่ที่ชอบแล้วกัน เอาที่สบายใจ ถ้ารู้สึกมันใช่ก็กดไลค์ให้หน่อย กดแชร์ให้สักนิด ถ้ารู้สึกไม่ใช่ถ้ายังไม่ได้กดไลค์ก็เลื่อนผ่านกดออกไปซะ ถ้าเคยติดตามมาแล้วแล้วพอมาเจออย่างนี้รู้สึกไม่ใช่ไม่พอใจก็ กดไม่ติดตาม แค่นี้เองครับ เรื่องง่ายๆ โอเคไหม เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ